สวัสดีครับวันนี้โมตาดก็มีโอกาสได้รีวิวนะครับ อ่า ISZUSU นะครับ ISZUSU ISZUSU ตัวนี้เป็นบันๆนะครับ ทะเบียนภาษีเต็มนะครับเครื่องดีแอร์เย็น นะครับ รอบนี้ไม่ได้สตาร์ทนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถเป็น นะครับเข้างานอยู่นะครับ หาลุงเลยว่างั้นเผื่อ เอฟ ซี เราหารถ Isuzu นะครับสไตล์ TFR อยู่นะครับตัวนี้เครื่องยนต์นะครับสองพันห้านะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ไมค์ขึ้นไหมไม่ได้เปิดตัวนี้ขึ้นอยู่นะครับนะไมค์นะครับเดี๋ยวให้ดู อึ๊บโอเคนะครับ คือเสียงไม่มั่นใจแต่ว่าแอร์เย็นนะครับเบรกคลัตช์ช่วงล่าง นะครับเบาะนะครับเดิมๆนะครับ แตกร้าวตามอายุการใช้งาน สภาพถือว่าใช้ได้นะครับรถใช้งานอยู่นะครับขับมาจอดไว้ทุกวัน นะครับนะขับมาจอดไว้ทุกวัน ประตูกระจกระบบมือหมุนนะครับมือหมุน ประตูปิดดังดีสีเก็บสวยนะครับล้อแม็กล้อนิว อย่างแจ่มเลยนะครับ เนี่ยพร้อมใช้งาน กระบะหลัง รถน่าจะเคยติดคอกหรือ ติดหลังคามานะครับ ใครหาตัวนี้อยู่นะครับปัญหาไม่มีนะครับ ไฟมีน้ำมันมาสตาร์ทติดน้ำมันเครื่องไม่แห้งน้ำไม่แห้ง ไปเลยนะครับไม่ตุกติกรุ่นนี้ นะครับ ความสวยงามนะครับรอบคัน ตัวนี้นะครับเพิ่นเปิดราคาไว้อยู่ที่นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนี้มันฉ่ำไหมมันเปิดแล้วไปดูห้องเครื่อง นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ที่ตั้งนี้จะอยู่ที่นะครับ บ้าน ดงหมูนะครับบ้านดงหมู บ้านดงหมูปึ๊บ ห้องเครื่องกันเลยนะครับ อึ๊บ นี่ สภาพเครื่องนะครับ แบตหม้อลม หม้อพักน้ำ เนี่ย สภาพโดยรวมนะครับเสียดายไม่ได้สตาร์ทให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ถือว่าใช้ได้ยังสวยอยู่นะครับ ขอให้แอร์เย็นนะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็น ภาษีดี ไม่ขาด สนใจยังไงก็โทรสอบถาม ได้นะครับ ที่ตั้งบ้านดงหมูนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ เส้นทางถนนจะอยู่ประมาณนี้นะครับ บ้านดงหมู เส้นทางเข้าอำเภอบ้านผือนะครับ อีกไม่กี่กิโลก็ถึงอำเภอบ้านผือแล้วอุดรนะครับ ไปผ่านเส้นนี้แวะมาเยี่ยมชมดูได้ นะครับ ISZUSU ในตำนานนะครับ อ่าเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนี่เลยนะครับ เนี่ย ศูนย์เก้าแปด ห้าเจ็ดแปด เก้าหกห้าสี่นะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ ต่อรองได้ยังต่อรองได้อยู่แต่เจ้าของเขาเปิดราคามาแค่นี้ สนใจยังไงก็ สอบถามได้นะครับเผื่อ เอฟ ซี ชอบรุ่นนี้ นะครับไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมากพร้อมใช้งานเลยแกว่า นะครับ สภาพยางก็ นะครับอ่าประมาณนี้จะลุ้นๆหน่อย นะครับก็ยังใช้ได้นะครับ สนใจยังไงก็ค่อยโทรสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจช่อง ขอบคุณครับ